ทุกคนรู้บ่ว่าหลังจากที่แบบตื่นเช้ามาทุกมื้อก่อนเข้านอนหรือตื่นเช้าจั่งซี้เราสิต้องล้างหน้า พลอยนี่ต้องล้างหน้าก่อนแล้วก็ต้องไปทาเซรั่มตัวหนึ่งชื่อว่า NISITSERUM แต่ว่าก่อนทาน่ะเราต้องล้างหน้าก่อน แล้วบัดทีนี้จั่งสิไปทาเซรั่มได้ ล้างหน้าแล้วแล้วสิไปทาเซรั่มเด้อ ก็ล้างหน้าก่อนบึดหนึ่ง หลังจากล้างหน้าเราต้องสิไปทาเซรั่มได้เด้อจ้า NISITSERUM ทาหลังจากล้างหน้าแล้วแล้ว ทุกคนที่เห็นหน้าพลอยใสแบบนี้นะเพราะว่าพลอยใส่นิสิตเซรั่มตัวนี้ล่ะ อายุ 25 ปีแล้วเด้อจ้าแต่ว่าหน้ายังเหมือนเด็กอายุ 18 ปี เพราะว่ามีตัวซอยที่ดี นี่หลังจากเราล้างหน้าแล้วล่ะแม่นบ่เช็ดหน้าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็ลงตัวนี้เลย นี่ทุกคนเบิ่ง NISITSERUM ตัวนี้ที่ซอยในเรื่องของสิวฝ้า ฮู้บ่ว่าขาวใสขึ้นภายใน 14 มื้อเลย 96% นี่สิวนี่กับฝ้านี่สิลดลงเลยเด้อทุกคน 96% เด้อ 84% นี่จุดด่างดำลดไวเลยล่ะ อีก 92% นี่ก็คือหน้านี่ขาวใสขึ้นเลย เพราะว่าหยังรู้บ่เพราะว่าตัวนี้นะมันมีหาอนุภาคโมเลกุลทรงพลังบักคักเลยล่ะ ตัวนี้ที่ซอยเคลียร์ปัญหาในเรื่องของสิวฝ้ากระรอยดำรอยแดง และที่พลอยมักที่สุดก็คือมันเฮ็ดให้หน้าพลอยนี่ใสขึ้น หน้านี่สว่างใสเนียนเบิ่งดูอายุ 25 ปีไปเรียนห่าลางคนเขายังคิดว่าอายุหัวแต่10 10 17 18จั่งซี้แหมเพราะว่าหน้าน่ะบ่มีรอยสิวรอยฝ้าแล้วก็หน้าบ่มีแบบบ่มีเฒ่าน่ะแหมมีแต่คนถามว่าใช้หยังเป็นหยังหน้าคือขาวคือเนียนดีแท้ก็นี่แหล้ว NISITSERUM นี่แหล้ว นี่ทาเลยหลังล้างหน้า ลดสิวลดฝ้าลดกระลดรอยดำเฮ็ดให้หน้าขาวใสขึ้น มีอนุภาคหาโมเลกุลใหญ่ แล้วทุกคนบ่ต้องกลัวว่าสิแพ้เด้อจ้ะเพราะว่าตัวนี้นะได้ทดลองมาจากทีมแพทย์แล้วบ่มีทางแพ้แน่นอน นี่ นี่ทุกคน